Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ Lumpini Ville อ่อนนุช สี่สิบหก เอ บี Lumpini Ville อ่อนนุช สี่สิบหก เอ บี ตัวโครงการอยู่ในซอยอ่อนนุช สี่สิบหก แขวงสวนหลวง เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร และยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่อนนุช และทางด่วนพิเศษฉลองรัช ขนาดพื้นที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งสอง ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ Lumpini Ville อ่อนนุช สี่สิบหก เอ บี โดยเริ่มจากโลตัสอ่อนนุช แปดสิบ ขับมุ่งหน้าตรงไปยังซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด ประมาณ สี่ กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยอ่อนนุช สี่สิบหก ขับตรงต่อไปอีกประมาณ หกร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.